ชนะ มวย เอาใหม่คน เอ้ย สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมต่อยมวยกันนะเว้ย เฮ้ย อย่ารังแกเธอดิ แกนี่รังแกไปไหนก็ไปดิ นี่ไง มวยจะชนะไหมเนี่ย อย่าต่อยกัน อย่าต่อยกันนะ อย่าต่อย เอ้ย แข็งแรงไหมนี่ เอ้ย ถ้าต่อยมวยจะรุนแรงไหมเนี่ย มันค้างอยู่ เกม อุ้ย อย่ารังแกกัน ไม่รังแก อุ้ย เป็นอะไรเนี่ย เธอเล่นแม็กต้า ต่อยมวย โอ้ย มันมีแค่ อุ้ย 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 เฮ้ย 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 พอแล้ว พอแล้ว ตายยัง อุ้ย โอ้โห มันไม่ชนะเลยเนี่ย ให้ไปต่อยมวยกับคนนู้น เอ้ย ไอ้สมัย โอ้ย อย่าต่อยดิ โอ้ย นี่พลัง เก็บพลังไฟ โอ้ย เราชนะ ไปยังอีก โอ้ย ไปยังอีก นี่ยังอีก ยังอีก ยังอีก โอ้ยอ่ะ จะมาสู้เราไม่ได้ อย่ารังแกกัน อย่ารังแก อย่ารังแก โอ้ย โอ้ ค้าง ต่อยมวยฉันเจ็บไหมเนี่ย โอ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้โห สู้กับคนนี้ โอ้ เฮ้ย เราจะไปสู้คนนี้ไหม ต่อยท่ากัน ต่อยท่ารุนแรงดิ โอ้ย ต ย โอ้ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมวันนี้ผมมาเล่นเกมสนุกต่อยมวย ต่อยมวยเบต้า ขอบคุณในใจนะครับผม นี่ไง โอ้ เอ๊ะ คุณขอเฝ้าหน่อย เขาบอกว่าน้องอยากต่อยมวย คนนี้ไม่รับ เอ๊ะ เธอ อุ้ย เย้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย